ออมเล็ต เดี๋ยวออมเล็ตทำลายสถิติมากเลยลูก แล้วดูดิ แล้วดูของเพื่อนๆยังเต็มอยู่เลยอะลูก ออมเล็ต
Furby Family
เย้ วันนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะลูก
เซเว่น
หนูจะมาซื้ออะไร
ไอติม
จะซื้อไอติมไปแจกเพื่อนๆกันใช่ไหมคะ โอเค เรามาเลือกไอติมกันเลยดีกว่าว่าจะเอาอะไรดี
ใช่
เอาอะไรดีคะ เดี๋ยวมาม่าเปิดให้ อุ้ย
อุ้ย
อ่ะหยิบเลยค่ะ เอาอะไร มาม่าคิดว่าวันนี้เอาเหมือนกันดีกว่า เพื่อนจะได้ไม่ต้องแบบร้องไห้ โอเคไหมคะ
โอเค
งดดราม่าวันนี้งดดราม่า เพื่อนมีกี่คนนับก่อน
7ค่ะ
7 คน โอเค อ่ะ หยิบไป7อัน
หนูชอบกินไมโล
โอเค
หนูจะเลือก2นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค
นี่
หนูเสี่ยงทายเป็นนับเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปให้ป๊าป๊าด้วย
ป๊าป๊าเอาเป็นไมโลเหมือน7อันแล้วค่ะ
กี่อันละ โอเค อันนี้ของป๊าป๊า
เอาป๊าป๊า เอาเป็นไมโลเหมือนกันแต่คนละแบบ
โอเค ของป๊าป๊าเอาให้แล้วค่ะป๊าป๊าไมโลเหมือนกันใช่ไหมเฟอร์บี้เลือกไมโลให้เพื่อนๆค่ะ
ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปแจกเพื่อนๆต่อกันที่บ้านนะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านต่อทุกคนมาเร็วแม่โอมีไอติมจะแจกค่ะ พี่เฟอร์บี้มีไอติมจะแจกค่ะ เฟอร์บี้ไหนซื้ออะไรมาให้เพื่อนๆไมโล
ไมโล หนูชอบกิน
เฮ้ย
โอ้ยแม็กซิม
จะได้ไม่ต้องมีดราม่าไงคะแม่โอก็เลยแบบว่าให้เฟอร์บี้เลือกเหมือนกันหมดเลยทุกคน
อะไรนะ อย่า
ให้พี่ออมเล็ตช่วยแกะก็ได้ลูกแกะได้ไหม
ไมโล แกะได้แล้วค่ะ
ขาด1คนน่ะ
ขอบคุณ
กี่คนแล้วเนี่ย5เหลือ2 อัน
เอาตัวเตี้ยแล้วกัน
ออดี้กับนัท
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยหนูแกะได้แล้วค่ะ กินเลยค่ะลูก
อีกอันหนึ่
อีก2 อันหรือเปล่าคะ
ง
เหลือ2อันใช่ไหมออดี้กับ
อันเดียวเอ้ย
<laughs>
เหลือ2อันแต่ของป๊าป๊าอีกอันหนึ่ง
อ๋อของป๊าป๊าอีกอันนึง เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้ให้ป๊าป๊าในบ้านเอามาให้มาม่าก่อนนะกินได้เลยลูก
เฮ้ยใช่ไหม
ไหนเด็กๆเด็กๆต้องทิ้งถังขยะกันด้วยนะคะลูก
แต่คนไม่ตรงค่ะ
ไหนดูซิ อร่อยไหมคะลูกต่างๆ <laughs> ต้นน้ำกินไหมเนี่ย กิน นึกว่าจะปฏิเสธ <laughs> เชอร์เบตอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ อร่อย อย่าให้หยดนะ ใส่สีเดียวกับพี่เฟอร์เลย เฟอร์อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อร่อย <laughs> ออมเล็ตคิดขับต้องอมค่ะ ห้ามเลียลูก โอ้โหย ออมเล็ต อร่อยไหม
หยดเต็มเลยค่ะ
โอเคเด็กๆ เด็กๆ อุ๊ยอุ๊ยใครหมดก่อน ใครหมดคนแรก อุ้ยออมเล็ต ออมเล็ต เดี๋ยวออมเล็ตทำลายสถิติมากเลยลูก แล้วดูดิ แล้วดูของเพื่อนๆยังเต็มอยู่เลยอะลูก ออมเล็ต หมดเร็วมากเลยอะ
ของเชเวตไม่หยด และของเฟอร์เบต
เพื่อระวังหยดนะลูก หมดเร็วมากเลย อร่อยไหมคะ อร่อย โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ
บาย
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ